ครับก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เช้าวันนี้ก็รดพริกมะเขือ เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำมาก็เกือบ 2 เดือนแล้วนะครับ สำหรับพริกตั้งแต่ปลูกมา ตอนนี้ต้นก็โตเต็มที่ ก็บางต้นก็ออกผลแล้วนะครับ บางต้นก็กำลังออกดอกนะครับ บางต้นก็ออกทั้งดอกทั้งผลนะครับ ก็จะมีพริกต้นหนึ่งนะครับ ลูกโตโตนะครับ คือพริกหยวกนะครับ พริกหยวก สำหรับหลุมพริกนี้ก็จะมีทั้งหมด 113 ต้น ปลูกรุ่นแรก 69 ต้น รุ่นที่สอง 44 ต้น ออกดอกออกผลแล้วหนึ่งต้น ตัวนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนะครับ ลูกโตๆ เดี๋ยวดูคลิปท้ายๆ นะครับ ก็จะมีพาไปดูนะครับ สวนนะครับ สวนพริกมะเขือ สำหรับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ แต่ก่อนก็อยู่ลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนจากลานปู่ปาริจิตนาคราชมาอยู่บ้าน อยู่บ้านว่างๆ ก็เลยปลูกพริกนะครับ มะเขือ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับพริกนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ก็จะพรรณนาและก็เยอะแยะนะครับ ก็มะเขือก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ใช้กินกับป่นปูป่นปลา เอาไปแกง เอาไปอ่อม ใส่เนื้อ แกงเขียวหวาน อะไรหลายอย่างนะครับ สำหรับมะเขือ มีทั้งมะเขือพวงนะครับ มะเขือธรรมดานะครับ มะเขือลาย มะเขือขาว มะเขือเขียว พริกก็จะมีพริกเครือนะครับ พริกหยวก พริกขี้หนูนะครับ วันนี้ก็ปีใหม่นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญเด้อนะครับ ความเจ็บอย่าหาได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับ การเงินการงานธุรกิจใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับของปีใหม่ วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ วันนี้ก็จะตรงกับวันพุธนะครับ สีประจำวันก็คือสีเขียวนะครับ สำหรับปีนี้ก็เป็นปีมะเส็ง ปีมะเส็งก็งูเล็กนะครับ ปีที่แล้ว 67 นี่ก็จะเป็นปีมะโรงนะครับ ปีมะโรงนี่งูใหญ่นะครับ งูใหญ่ ปีมะเส็งนี่งูเล็กนะครับ ก็บรรจบมาครบรอบอีกปีหนึ่งนะครับ เราก็เพิ่มขึ้นอีกอายุนะครับ ไม่มีลดนะครับ มีแต่เพิ่มไปเรื่อยๆ เวลาก็หมุนไปไม่มีถอยหลังนะครับ เวลาก็จะไปเรื่อยๆ ความแก่ความหนุ่มความสาวนะครับ ก็มาจากธรรมชาตินะครับ แสงนี้จะทำให้อะไรก็เสื่อมสภาพ ถ้าเป็นสัตว์ก็แก่เร็วนะครับ แสงตากแดดเยอะๆ นะครับ เราก็กำลังเราก็ลดไปเรื่อยๆ นะครับ ทำยังไงเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ช่องหมวดฟื้นเด้อก็รดน้ำพริกมะเขือนะครับ อยู่ตอนนี้ก็ใช้บัวสองถังนะครับ บัวสองถัง ยกข้างนะครับ ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ได้ทั้งกำลังกาย ได้ทั้งประโยชน์ในการของพริกมะเขือที่เราปลูก ตอนนี้ก็กำลังคงประมาณกลางเดือนนี้ก็คงได้เก็บกันนะครับ พริกเก็บไปเรื่อยๆ ขายบ้างนะครับ ฝากบ้างเนี่ยนะครับ ก็ทำไปนะครับ ดีกว่าอยู่เปล่าๆ นะครับ ดีกว่าปล่อยพื้นที่ให้ว่าง เป็นดินนะครับ ก็ปล่อยให้ว่างก็ไม่ได้อะไรนะครับ ถ้าเราทำประโยชน์ก็ประโยชน์ก็ได้นะครับ สำหรับพริกมะเขือนี่ก็ขายบ้าง กินบ้างนะครับ ฝากคนรู้จักบ้างนะครับ ไปมาหาสู่กันก็ฝากกัน ไม่มีอะไรเราก็ฝากพริกมะเขือนะครับ เพราะว่าเราทำสวนพริกมะเขือ อันนี้ก็ยกนะครับ ยกแขน หิ้วนะครับ หิ้วน้ำ หิ้วน้ำเราจะได้ทั้งกำลังแขน กำลังขา ออกกำลังกายไปด้วย ก็ขั้นตอนของการปลูกพริกนะครับ ก็ตอนแรกเราก็ดายหญ้านะครับ เหมือนท่านที่เห็นนั่นละนะครับดายหญ้ามา กี่วันแล้วเนาะนะครับ หลายวันนะครับ ก็เกือบ3 เดือนกว่า ตรงไหนได้เรียบร้อยแล้วก็ขุดหลุมปลูกพริกนะครับ ทำไมไม่ปลูกเลยนะครับ เพราะว่าเวลารดน้ำ น้ำจะไม่ลงไปลึกถึงรากของ ต้นพริกต้นมะเขือนะครับ เราทำเป็นหลุม เวลาเราเทน้ำลงไปน้ำก็จะไม่ไปไหนนะครับ ไม่ไหลไปไหน ถ้ามันไม่เป็นหลุมมันเป็นที่ราบเสมอกันไปเลย เวลาเรารดน้ำแล้วมันก็ไหลไป ทั่วนะครับ ไหลไปทั่ว น้ำก็ไม่รวมกันอยู่จุดใดจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ รดน้ำอยู่นะครับรดน้ำ ภูเขาที่เรามองเห็นนะครับ ก็เป็น นะครับภูเขาที่เกิดจากธรรมชาตินะครับแหลมๆอยู่ด้าน เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ภูถ้ำพระผาป่องนะครับ ภูที่เราเห็นนี่ก็ เป็นภูใต้เท้านะครับ ก็จะอยู่ทางทิศ ใต้นะครับของ บ้านกวนบุญหรือของสี่สามแยกนะครับกวนบุญหรือสามแยกเต่างอย ห่างจากเต่างอย15 กิโลนะครับ ห่างจาก เขาวง นะครับห่างจากเขาวงนี่ก็30 กิโลนะครับห่างจาก นาคูนี่ก็34 กิโล นะครับห่างจาก กุชินารายณ์50 โลนะครับห่างกุชินารายณ์ ห่างจาก โพนทอง นะครับโพนทอง78 โลนะครับ จากนี้ไปโพนทองนี่78 กิโล นี่นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นของ นะครับกินหรือของ อาหารนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับสำหรับพริกนี้เราก็ อาจจะใช้ทุกวันนะครับใช้ทุกวัน ประโยชน์ก็หลายๆอย่างนะครับสำหรับพริก นะครับปลูกเองนะครับปลูกเอง ปลูกเอง กินเองนะครับ